นี่ผมเพิ่งทราบนะ แล้วผมว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่เขาควรจะทำและเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ ดีมาก
อย่างที่เราทราบกันนะฮะอะไรที่ลิซ่าไปเยี่ยมหรือว่าเคยผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันก็ดูเป็นกระแสไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่บุรีรัมย์นะครับเขามีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เป็นเรื่องอะไรติดตามครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวกันแบบทันใจเลยนะครับสำหรับที่ข่าวเมื่อเดือนก่อนสำหรับนี่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม K-POP
อืม
ณโรงเรียนโนดสุวรรณพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โดยในงานนี้นะฮะลิซ่ามีการส่งคลิปด้วยนะ นะครับให้กำลังใจน้องๆมาในบุรีรัมย์บ้านเกิด
อืม
ทั้งนี้นะครับโรงเรียนโนดสุวรรณพิทยาคมคือหนึ่งในสิบสถาบันการศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิเกาหลีฮะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับ ว าย จี Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าเลยนะครับเพื่อจัดหาอุปกรณ์การเรียนและผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัฒนธรรม K-POP อาทิครูสอนเต้นมาช่วยส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเพิ่มทักษะเกี่ยวกับวัฒนธรรม K-POP ที่กำลังเป็นกระแสทั่วโลกณตอนนี้ฮะเดี๋ยวนิดนึงนะฮะโรงเรียนโรงเรียนโนน
สุวรรณพิทยาคม
โนนสุวรรณนะครับพิทยาคม
อืม
เนี่ย
นะคะ เอาจริงๆนะดีมากๆเลยอะคือแบบว่าหนึ่งนะคือประเทศเขาก็ได้เผยแพร่วัฒนธรรมมาที่ไทยแหละ แต่เด็กๆเองก็มีโอกาสที่จะแบบว่าได้เรียนรู้เรื่องเต้นเรื่องอะไร
นี่ไง
คือบางคนแบบอาจจะไม่มีสตางค์ไง
นี่ไงผมเลยจะบอกแล้วป่ะนี่ไม่ได้แบบว่าว่านะ
ค่ะ <laughs> พี่ปอไหว้ใครคะ
คือจะไหว้ไหว้รัฐบาลนิดนึง
อ๋อโอโอเคค่ะ
รัฐบาลเนี่ยควรจะเอาอย่างนี้เป็นแบบอย่างเห็นป่ะพอเกาหลีเขารู้ปุ๊บว่าเฮ้ยมันมีโอกาสอะ
อืม ค่ะ อืม
ที่คนเนี่ยจะไป follow วัฒนธรรม K-POP อะ
ค่ะ
เขาทำเลยนะเห็นป่ะร่วมกับว
อืม
าย จี
ค่ะ
กับทางเกาหลีใต้เองเนี่ยมูลนิธิเกาหลีใต้นี่เราควรต้องทำท่านครับขออนุญาตครับอีกหนึ่งครั้งไหว้ก่อน
ค่ะ ใช่ไหม ถ้ามีโอกาสต้องลองดู <laughs> นั่นแหละช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งด้วย เผื่อพรรคไหนเพิ่มนโยบายนี้เข้าไป
เออ
จะมีคนสนใจมากขึ้น
คือผลักดันน่ะโหคนเด็กไทยมีความสามารถนะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ จริงนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถเนี่ยเห็นได้ชัดนะว่าเด็กไทยเนี่ยโกอินเตอร์สบายๆเลยอะ
ใช่
เนอะ
อาจจะอ่านโนดเป็นโนนบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> เราเป็นเด็กอเมริกาไง เราแบบว่าเออลูกครึ่ง
ไม่เกี่ยวหรอกอ่านผิด
<laughs> เขินเขินแทน
ไม่ต้องเขินอย่าไปเขินแล้วคุณผมชินแล้ว
<laughs>